สาธุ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 เด้อ ขอให้รายการลูกหลานศึกดวลเพลงชิงบัลลังก์ดังๆปังๆร้อยล้านวิวร้อยล้านวิวด้วยสาธุสาธุ
เทส จะไม่ฟังก็พร้อมพี่นี่แหละ
เอา โอ้
ก็เลทกันพอดี
ขอโทษครับขอโทษครับท่านโปรดิวเซอร์แหม
อ่ะ เดี๋ยวทุกฝ่ายพร้อมนะครับอาจารย์นฤตรีพร้อมนะครับผมพี่หนุ่มพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเข้ารายการกันเลย
ขอมอนิเตอร์หน่อยฮะ
หนุ่มๆเลยเหรอ พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ศิลปินนะครับ
หนุ่มๆมอนิเตอร์พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเข้ารายการกันเลย โอเคนะครับทุกฝ่ายพร้อมนะครับ พี่แบงค์พี่แบงค์เปิดตัว
ตัวผู้เฒ่าบอก อยู่นี่ร่วมกันเป็นร้อยนั่นบอกกายกาย น้องอะไรคะนี่ หรอคะลูกใครคะ ลูกใครเนี่ยแม่หนูอยู่ไหนล่ะ แม่คนไหนคะ คนไหนคือบอสบิ๊กคะ คนไหนคือพ่อ พี่จะแต้มคนไหนพี่จะแต้มน่ะ โอ้งูจักเบิดอยู่ล่ะ พี่กล้วยคนไหนพี่กล้วยน่ะ งูจักจำชื่อแต่ตัวแล้วเนาะ เอาก็ต้องเปลี่ยนเนาะเขาเป็นดาราซ้อมเป็นดารา ไม่เราบทเรามันเยอะไงวันนี้บทบอสบิ๊กมันเยอะ ต้อง พูดทุกฉาก ว่า
ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
เอา พอยายเบาแล้วออนจะบอก เอาหิมะเวียดนามก็ไปเดหิมะเวียดนามนั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
ได้ไปบ่ เออ เขาได้ไปเวียดนามมาแล้วนะนี่
ศึกดวลเพลงชิงบัลลังก์อีกเช่นเคยครับผมนะคืรับวันนี้กับรายการดังระดับหนึ่งร้อยล้านวิวตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาครับผมวันนี้นะครับถือว่าเป็น
อ ม มันหนาวนะนี่ไงเขาไปเมืองนอกบ่อยคนเนี้ย
ไม่เคยเจอหิมะ
ความภาคภูมิใจ
เหรอ
ไป
ของรายการของคุณของเราด้วยนะครับ
ไปอัน
วันนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับผมพบกับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราอีกเช่นเคยครับขอ
ไปเมืองนอกประมาณ สิบพอสิบเทื่อแล้วแต่ว่าไม่เคยเจอหิมะจักเทื่อ เจอแต่ฝนเจอแต่ฝน
เดี๋ยว
ต้อนรับครูสลวย
อีหลี
เอาเฮียเงินไปก่อนเอาเฮียเงินไปก่อนได้
พี่เดียวและคุณกี
หิ หิตาหิตา
ฮีตา
โอ้โหยินดีต้อนรับ
มือนมืออาจจะ
เรานี้หน้าตาสดชื่นมากเลยต้อนรับครูสลวยของเราครับ
อาจจะเลื่อนเพื่ออาจจะเลื่อนสภาพ
เออกัน
เขาไม่มีที่ลง
มัน
งานฟรีไม่มีที่ลง ก็เลยว่าโอ๊ยงง
เป็นลงอุบลด้วยนะ
งานที่ได้หม่องลงก็เลยว่าเฮงไหนดีอยากเรียน
โอเคสวัสดีครับ
สิไปลงโรงเรียนโรงเรียนจะเอามือหากันเลย
โอ้โห
โรงเรียนจะเอามือหาเพื่อนกันเลย
เป็นไงครับวันนี้คุณสลวยครับผม
บอลบอลเล่นบอจัด สินะ
หลังจากที่คุณสลวยครอบครองวงการเพลงที่คู่มาตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยปีแล้ว
โรงเรียน วัดวัดแคบ น้ำสวมเยอะแน่นอนเมษาเตรียมตัว บ้านดุงนี่ไงบ้านดุงวันที่เท่าไหร่
อ๋อครับผมโอเคคุณครูวันนี้รู้สึกยังไงครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
บอก พยายไกลจ่ายพ้นจัด เลิศไง วิมาอะไรใครนี่ป๊าด มาอะไรใครนี่ ไหนบอกว่าจะตัดผมทรงบอสบิ๊ก ขอพี่ระบบอันนั้นยูใดให้มันตรง
ขอบคุณคุณสลวยครับผม
ตัด รอยังไงจัดได้เลยนี่อันนี้ก็ตัดนะ
เรื่องของเรานะครับวันนี้มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆผู้เข้าแข่งขันเราในวันนี้บ้างครับ
อันนี้ใช่เจ้าของค่ายเพลงเก่าไหมคนนั้นไหมคล้ายๆคนนั้นนะ หน้าเหมือนเจ้าของค่ายเพลงนะ อีกค่ายหนึ่ง อยู่แถวเลย
ขอบคุณคุณเดียวนะครับผม โอ้โหวันนี้ทีมเสิร์ฟแต่งตัวเท่มากเลยนะ เอาวันนี้ทีมเสิร์ฟ มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆผู้เข้าแข่งขันบ้างครับผม
ซ้อมดีๆนะเผื่อได้เอาขึ้นวงพี่โชว์นี้ แต่บ๊อบเองก็ได้
ขอบคุณคุณเสด็จครับนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านคณะกรรมการประจำตำแหน่งได้นะฮะประจำที่ได้เลยนะครับที่โต๊ะนะครับ
เหมือนมากตอนนี้ตอนเราไม่ล้างหน้าไม่แต่งหน้าเหมือนมาก
และอีกเช่นเคยครับผมกับอีกหนึ่งความสำคัญหนึ่งความท้าทายกับรายการศึกบันเทิงเพลงเอ้ยศึกดวลเพลงชิงบัลลังก์อ่ะขอข้ามลิขสิทธิ์ไปนิดนึง
น้องลูกว่า
ผู้เข้าท้าชิงของเราในวันนี้นะครับผมเธอมีชื่อว่าดาวครับขอเชิญพบกับน้องดาวเลยฮะช่วงนี้มา
อันนี้แดนเซอร์ใหม่นะครับ สอนสอนเต้นด้วยเป็นครูสอน้เต้นด้วยเป็นแดนเซอร์ด้วย
นี่มาแล วนะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะครับสวัสดีน้องดาวครับ
สัวผู้ใดกินอะไรกับบ่เก็บดีสิเรื่องเขาบ้านแล้วอ่ะอุ้ยอะไรเป็นแซ่บจัง
เดี๋ยวเชิญน้องดาวแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
หน้าเหมือนน้อง
เป็นแซ่บจังมันเป็น
โอ้โห
อ้วนไหมอ่ะ
คุณสลวยครับปิดไมค์ด่วนฮะ
อย่าบาทอ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะ มาจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้ คนอีสานคนอีสาน
แมนค่ะ
นะครับวันนี้
พุดดิ้งพี่น้อง
น้องดาว
พูดสลวย
โอเค
เยอะ
น้องดาว
สี่สิบพุดดิ้ง
ประกอบอาชีพอะไรดีกว่าอ่ะประกอบอาชีพอะไรฮะ
แก่ข้าว
ตอนนี้ก็เป็นแม่ค้าขายปลาหมึกย่างค่ะ
ขายปลาหมึกย่างนะครับอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมครับน้องดาว
ใช่ค่ะ อ๋ออยู่ อยู่อยู่ตลาดนัดธนาคารแถวบ้าน
เอฟ ซีอย่าลืมสมัครจองตั๋วนะคร
วันอังคารแล้ววันวันพุธัขายไหมฮะ
บ จะเล่นคืนนี้แล้วนะ
อ๋อแต่เปิดวันอังคาร
พุดดิ้งสตรอเบอรี่
โอเคแล้วก็ผ่านไปโอเคครับน้องดาววันนี้มาประกวดในรายการศึกดวลเพลงชิงบัลลังก์ของเราวันนี้น้องดาวมีความฝันอะไรบ้างฮะ
จากใครจากไหนเนี่ย แม่ฮักกังหันลม แนวกินหลายแห้งพี่น้อง
ก็ อยากมาหาเงินไปซื้อเครื่องซักผ้าไปปั่นปลาหมึกค่ะ
ขออีกหนึ่งรอบครับ
กระบังทองมันแน่
อยากมาหาเงินไปซื้อเครื่องซักผ้าไปปั่นปลาหมึก
ไกลแล้ว ไกลสัพพยนุ่มแล้ว
โอเคฮะ
เพื่อการโบสแล้ว
ความฝันของน้องดาวครับผมเป็นความฝันที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยครับผู้หญิง
ให้มันเต็มนะนะ ท้องมานี่
นะครับผมแม่ค้าคนหนึ่งนะครับอยากได้
โอนามิต้องเข้าแล้วล่ะ
เครื่องซักผ้าไปปั่นปลาหมึกนะฮะวันนี้กับน้องดาวนะครับผม วันนี้เตรียมผลงานเพลงอะไรมาเขย่าบัลลังก์แชมป์ครับ
ดาวเรืองดาวโรยค่ะ
เออดาวเรืองดาวโรยพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมค่ะ
เต็มที่นะครับเพื่อความฝันของเราอ่ะครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้นะครับผมสาวสวยจากบ้านนอกผู้หวังจะเปลี่ยนชีวิตตนเองไปพบกับเธอได้เลยครับน้องดาวในผลงานเพลงดาวเรืองดาวโรยครับ
ดาว
ดาวครับผมผู้เข้าแข่งขันจากจังหวัดร้อยเอ็ดของเราวันนี้ครับผม
รถตู้ขออนุญาตแป๊บนึงนะรถตู้มีไหมสักคันหนึ่งมาจอดตรงนี้ให้หน่อยค่ะ ของค่ายเรารถพี่เก้งมีไหม ยังไม่มาใช่ไหมเอามาจอดตรงนี้นะเดี๋ยวจะใช้เป็นการแสดงนะคะ ถ้าเกิดพี่เก้งมา
ไม่เขาทำ
โย ดูเด้อโอเคต่อเลย
อ่ะสามสองโอ้โหครับและนี่คือน้องดาวนะครับผู้ท้าชิงจากจังหวัดร้อยเอ็ดของเราโอ้โห น้ำเสียงไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับผมวันนี้ถือว่าแชมป์นี่ตกที่นั่งลำบากกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากท่านคณะกรรมการเลยดีกว่าคนแรกครับผมพี่กีเสด็จฮะ
ผมชอบมากเลยครับทั้งสวยทั้งเสียงดีแต่ อาจจะพัฒนาได้ดี
มาเลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC นะครับ
สวยเสียงดีอยากจะพัฒนาที่ดีขึ้นกว่านี้โอเคขอบคุณคุณกีเสด็จครับ อ่ะคนต่อไปครับผมพี่อูนสี่เหลี่ยม
ค่ะก็เห็นด้วยกับคุณกีเสด็จนะครับเสียงน้องดีจริงๆบอกเลยว่าน้องดาว
อันนี้ข้าวกล่องจากบ้านครูกีตาร์เหรอ
ตอนร้องก็ดูมีความ
บ้านฮักแฟนคลับครูกีตาร์
เข้าไปเลยครับ
โอ้โห ถูกชมไปสองคนเลยครับเป็นไงครับตอนนี้ใจชื้นหรือยังฮะ
ก็
นิดหนึ่งนะครับผมนี่คนนี้คนนี้เลยนะครับผมไม่เคยเก็บไม่เคยพลาดแม้แต่เม็ดเดียวครับขอเชิญครูสลวยฮะ
ครูก็ ฟังแล้วก็ ไม่มีอะไรจะพูด
พรุ่งนี้ลีโอดังแน่
ไม่ต้องพูดครับขอบคุณครูสลวยครับ
เดี๋ยว
จอดแล้วเหรอ
โอเค
อยากจะบอกว่า น้องอะไรนะน้อง
น้องดาวไม่ใช่น้องดาวนั่นบ้าน
น้องดาว
อาหารการกินเยอะรอบนี้ไม่ได้ซื้อเลย ซื้ออยู่เสริมนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆมีแต่แฟนคลับ FC เพิ่น เอ็นดูเข้าเพิ่น โอ้ยมาไล่มาหลายเหรอเนาะเท้ากล้องนี่ ระหว่างด่ากับหนาได้ไล่เอากัน เปลี่ยนเปลี่ยนด่าก็เป็นหนาได้บอหนาด่าคือขาวแท้ ด่าเขาก็หนา ขนาดมันอยู่ในห่มผ้านั่นน่ะ อุ้ยน้องฟุกได้มาอะไรเท่าไหร่สามหมื่นหรอ แม่ก็เขินจ้า
ยังไงฮะ นี่เลยฮะแม่ คุณน้องดาวน้องดาว
สกายจับน้ำเพลงได้ยัง จับน้ำเพลงได้ไป คือเบ่งสั่น
ขอบคุณคุณสลวยครับผม
เคยเห็นลิงก์เพจบอสอันกล้อง
ผมน้องดาวจาก
งูอึ้งเติ้งป่ะนี่
ถือว่าเก็บแต้มเก็บคะแนนจากท่านคณะกรรมการเรา
คลิปแม้นะคลิปอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้คนดูเยอะ
ประจำที่ก่อนครับดาวครับ อ่าแล้วคุณผู้ชมครับ
เอาหม่องแต่งหน้าศิลปินเขาจะได้ตรวจแท้
ท่านคณะกรรมการชมผู้เข้าแข่งขันคนไหนแบบนี้ครับ
พิธีกรครับ
ครับ
แต่จะรู้ว่าเขาผลแล้วครับทำไมให้มานั่งงานอย่างนี้
ศิลปินทำอะไรกันเองนะครับเพราะว่าถ้าไปจ้างเขาเราก็เป็นเงินเป็นคำนะพี่น้องเนาะไปจ้างเขาก็เป็นเงินเป็นคำเป็นอย่างสีนะพี่น้อง
ต่อไปจะเป็นการพบกับแชมป์เก่าของเราครับผมคนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทุกคน
ชิ้นจังบอถาบอได้บอจะของน้ำ
แชมป์ครับคนนี้เขามีดีกรี
หามมาคือกูนะมึงนะ
ร้อยสมัย
ห้ามนิทาบอสบีกันนั่งเลย
โอเคครับเดี๋ยวขนาดจะแซงขนาดมันสิเลย
เออนี่แหละแซงแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขายบาทเดอร์ลา
ครับผม
น้องลาลาน้อยลาใหญ่
โอเคครับไอ้
เออ งวยบอ
ยังไม่ยังไม่ก็ได้ถ้ามันหงอยมันจะเอาท่าน
ขนาดอยู่ข้างหลังอ่ะนี่
คือขาวเถอะ โตอินมาเนี่ย
เพิ่งตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
คน
ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
คนอะไรมันอาบน้ำวันละสิบรอบ
เมื่อคืนนี่เห็นรถคันนั้นไปวิ่งอยู่แถวร้านมาลิสอยู่
เขาไปขีดมัน
เขาเขาแบบนี้ไหม
ไม่รถมันมีหลายคันมันเหมือนกัน
ทะเบียนนี้เลยค่ะ เข้าไปปุ๊บอยู่อย่างนี้แหละ
คนบดี ขอบคุณสำหรับเรานะครับ
อี พี เท่าไหร่ละ อี พี เก้าสิบเอ็ด
อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดแล้ว เราเดินทางมาถึง อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดแล้วจำคอนลุ่มหามันผัดโทษสับตก อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดแล้วผู้ใดพระได้ซื้อบัตรซื้อตัว อ่าผู้ใดพระได้ซื้อบัตรซื้อตัวเมื่อแรกคุณชินจังสิริมันเนียงเนาะ ไม่มีใครคาดถึงแน่นอนเย็นนี้นะครับ ผมมีคนทรงลิงเขากุ้มเลนบ่ขนาดยังโมเว้นยังซ้ำนี่ขนาดกลางวันยังเท่านี้นะ แล้วตกแรงที่ซ้ำไหนไปน้อง รีบเข้ากลุ่มเลยแม่สวัสดีครับ หน้าเหมือนกันเลย ขอบคุณนะครับ รอได้กลุ่มแล้ว บนเวทีให้ดูหน่อยรอดูตอนเย็นนะครับรอรอ